ถ้าอยากเป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์คือคุณไม่ต้องแข่งกับใคร การเป็นเบอร์หนึ่งจำไว้ การเป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่การยัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขา เพื่อให้เขาดูถูกแล้วมองว่าคุณไร้ค่า คำถามคือวันนี้คุณกำลังทำให้คนมองว่าเราไร้ค่าอยู่หรือไม่ ด้วยการโทรไปก่อน ด้วยการทักไปก่อนทุกครั้ง ด้วยการไปหาเขาถึงบ้าน เพราะงั้นถ้าคุณทำแบบนี้อยู่ แสดงว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองไร้ค่าในสายตาของเขา จำไว้ครับ คนไม่ชอบถูกยัดเยียด แต่คนชอบการเลือกเอง เพราะงั้นเนี่ย เราอะต้องทำให้เขาเลือกเราเอง แต่มันไม่ใช่การบังคับว่าทำไมคุณถึงไม่รักษาคำมั่นคำสัญญา คนจะยังคงสนใจอะไรก็ตามแต่ที่ตนเองยังรู้ไม่หมด หรือยังคาดเดาไม่ได้ แต่คนจะไม่สนใจแล้วก็ตามแต่ที่ตนเองรู้หมดแล้ว แล้วคาดเดาได้ เท่านี้คุณไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจของใครสักคน หรือคุณยังต้องแข่งกับมือที่สองมือที่สามหรือคุณยังต้องง้อคนเนี่ยแสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าปัญหานี้คือเขารู้หมดแล้วว่ากิจวัตรประจำวันของคุณมีอะไรบ้าง เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องงี่เง่าเหมือนเดิม เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องเรียกร้องความสนใจเหมือนเดิม เขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องโพสต์เหมือนเดิม เดี๋ยวคุณก็ต้องงอนเหมือนเดิม เดี๋ยวคุณก็ต้องเงียบเหมือนเดิม เขารู้ จำไว้ครับ คนจะยังคงสนใจคุณ ถ้าเขายังรู้เกี่ยวกับชีวิตของคุณไม่หมด นั่นหมายความว่าอะไร คุณทำชีวิตของตัวเองให้มันน่าค้นหา มีเจ็ดเรื่องที่เขาต้องคาดเดาคุณไม่ได้ มันมีเจ็ดเรื่อง อย่าให้คนรู้ทั้งหมด ในกิจวัตรประจำวันของคุณ ถามว่าทำไมเขาถึงสนใจมือที่สาม เพราะเขายังยังไม่รู้เรื่องของมือที่สามทั้งหมด แต่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจคนที่อยู่ที่บ้าน ก็มันรู้หมดแล้วครับ เพราะมันใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน มันเห็นหมดแล้วครับ แต่ถ้าคุณทำให้เจ็ดเรื่องนี้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ยังเห็นไม่หมดนี่หว่า จะสนใจไหม มีเจ็ดเรื่อง แต่เอามาแชร์สี่เรื่องก่อน จำไว้ครับ คนจะสนใจคุณก็ต่อเมื่อ คุณยังคงออกสังคม ไม่ไหม ไม่ใช่อยู่กับบ้านไม่ไปไหนอยู่กับเขาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะคนไม่เห็นว่าคุณออกสังคม สิ่งหนึ่งที่มันจะ หายไปคือความหึงหวง เพราะงั้นเนี่ย เขายังจะ ต้องเห็นว่าคุณมียังไปกับเพื่อนบ้างนะครับ ยังออกสังคมบ้าง แล้วคนจะกลับมาสนใจคุณไหม สองครับ คุณยังเป็นคนดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณยังต้องมีเครื่องสำอางนะครับ เครื่องประทินผิวนะครับ คนเป็นหลวงหลายคนวันนี้ไอ้ก่อนก่อนแต่งงานเนี่ยนะครับ รองพื้นเอ่ยนะครับ เอ่ออะไรอะอายแชโดว์เอ่ยนะครับ ที่ปัดขนตาที่ปัดงอกอะไรต่างๆพวกนี้แป้งปั๊บแป้งฝุ่นต่างๆ มีครบหมด ผ่านไปสิบปีเหลือแต่ดินสอแขกอันเดียวครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ สามคือคุณยังมีสีสันในชีวิต คือบางคน anti โซเชียลมีเดียนะ บางคนไม่ไม่โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียนะ คุณต้องเป็นคนมีสีสันในชีวิต สี่ครับ เป็นคนที่เข้ากับสมัยอยู่ตลอดเวลา นะครับ อย่ากลายเป็นคนที่ตกยุคตกเทรนตกสมัยนะครับ แต่เป็นคนที่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเก่งในโซเชียลมีเดียยิง ad โฆษณาอะไรไม่ใช่นะครับ คุณเป็นคนที่ยังแต่งตัวเข้ากับสมัยใหม่ตลอดเวลา นะครับ ไม่ใช่อยู่ที่บ้านใส่ผ้าถุงโจงกระเบนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วนะครับ ใส่เสื้อคอแม่ไก่อย่างเดียว อันนี้ครับมันเป็นจุดบอดอันหนึ่งที่ มันทำให้คนเนี่ยคาดเดาได้ว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็ใส่ชุดแบบนี้นะครับเออจำได้ไหมครับครูคมบอกว่าไงครับคนเราอยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจไม่ได้เอาไว้เป็นศัตรู เรื่องนี้มีเจ็ดเรื่องถ้าคุณควบคุมเจ็ดเรื่องนี้ได้เนี่ย คุณจะเปลี่ยน position เป็นเบอร์หนึ่งในใจคนได้ครับ ต่อให้วันนี้เป็นเบอร์รองแต่คุณจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งได้ครับเจ็ดเรื่องนี้ ก็จะอยู่ในคอร์สในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันครับ มีใครอยากได้ไหมเจ็ดเรื่องนี้ใครอยากได้บ้างถ้าใครอยากได้เจ็ดเรื่องนี้นะครับให้พิมพ์คำว่ารักและตามด้วยหมายเลขสอง เดี๋ยวบอทก็จะส่ง ทั้งเจ็ดเรื่องนี้ให้กับคุณทั้งหมดเลยครับเอาไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับหวังอย่างเดียวว่าคุณเอาไปปรับให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นก็พอนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่ไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม หกพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะสิบท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ ไลน์ แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับ capture ด่วนนะเฉพาะสิบท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย